จากกรณีที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการสร้างรั้วชายแดนด้านจังหวัดสระแก้ว ว่าขณะนี้มีความเห็นอยู่สองด้าน เนื่องจากในบางจุดมีคลองคั่นอยู่ตรงกลาง ทำให้เขตแดนอยู่กลางคลอง ถ้าเราสร้างรั้วขึ้นมาอยู่บนตลิ่ง ก็จะมีความเห็นเป็นสองทางทางฝ่ายที่อยากจะให้สร้างต้องการให้มีไว้เพื่อป้องกันอาชญากรรม ขณะที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็จะบอกว่าเราจะเสียสภาพการครอบครองระหว่างกลางคลองขึ้นมาได้ ตนเองก็เลยจะเอาไปหารือในรายละเอียดอีกครั้ง ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ และล่าสุดค่ะในวันนี้ สิบเก้า กันยายนนะคะ กันจอมพลังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของกันจอมพลังช่วยสู้ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวค่ะ พร้อมกับเสนอให้ไทยใช้วิธีการที่เด็ดขาด โดยการปักรั้วล้ำแม่น้ำเข้าไปค่ะ หรือเพื่อยึดพื้นที่บางส่วนคืน เพื่อจะได้เป็นการสร้างแรงกดดันให้กับกัมพูชา ให้ต้องเป็นฝ่ายหาทางเจรจาบ้าง โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ระบุค่ะบอกว่า ปักรั้วริมแม่น้ำ กลัวจะเสียเปรียบ กลัวเขมรจะเคลมพื้นที่ที่เหลือ ผมแนะนำเราก็ปักเลยแม่น้ำเข้าไปเลยครับ ยกตัวอย่างตอนที่มันสร้างอนุสาวรีย์ตาอมอ่ะ สร้างล้ำชายแดน หรือตรงสระแก้วที่เข้ามายึดที่ดินไทยเกือบหนึ่งร้อยไร่เนี่ย เราก็ประท้วงประณามไป ห้าร้อย หกร้อย ครั้ง มันก็ยังด้านอยู่มาหลายสิบปี ทำมึนไม่คุยไม่เจรจาแล้วประเทศที่สามที่ไหนก็ไม่เห็นเคยช่วยเราได้ แถมมันกินที่เข้ามาเรื่อยๆ เราเนี่ยต้องมีหน้าที่ดิ้นรนไปคุยไปเจรจา ดิ้นรนวิ่งหาทางออก เพราะฉะนั้นชายแดนสระแก้ว ปักรั้วหลักข้ามแม่น้ำไปเลยครับ แล้วผลักให้เป็นภาระของมันไปเลย ให้ต้องไปหาทางออกเอาเองบ้าง ให้มันรู้ว่าถ้ามันยังเหลี่ยมไม่ตรงกลางก็ไม่ได้อะไรเลย ซึ่งคุณผู้ชมคะโพสต์ดังกล่าวนี้นะคะทำเป็นเล่นไปนะคะ มีคนเข้ามาดูเข้ามากดถูกใจเนี่ยเยอะจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคุณกันจอมพลังเนี่ยก็ยังได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของตัวเองนะคะ คอมเมนต์ระบุว่า ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ปรากฏว่าคนไทยค่ะที่เข้ามาเนี่ยร้อยทั้งร้อยไม่มีค้านเลยค่ะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ โอ้ราวๆเนี่ยมากกว่าพันคอมเมนต์คุณผู้ชมในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะ ตรงที่แคปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยแค่ตรงที่ไปตอบกับคุณกันนะ แค่ตรงตอบกับคุณกันเนี่ยมีมากกว่าพันคอมเมนต์ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ด้านล่างของคอมเมนต์นี้นะ ก็ยังมีเข้ามาสนับสนุนอีกมากมายด้วยกันค่ะ ซึ่งบ้างก็เสนอนะคะบอกว่า รวมถึงการวางแนวลวดหนามให้เลยมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ใจว่ารั้วลวดหนามน่ะมันเท่ากับเขตแดนอ่าบางคนก็บอกว่าเห็นด้วยจ้า เนี่ยไม่เกินความสามารถของทหารไทยหรอก บางคนก็บอกว่าจริงค่ะ มัวแต่ชักช้าหาข้ออ้างร้อยแปดแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำสักที หรือว่ากลัวจะเสียผลประโยชน์ บางคนก็บอกว่าจริงค่ะ เหลี่ยมมาก็ต้องเหลี่ยมกลับ ปล่อยให้เขมรรุกล้ำมาตั้งสี่สิบปีได้ยังไง มันก็ต้องเอาคืนกันบ้าง